สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้มีมะขามอัปเดตนะครับ เป็นมะขามที่ผมศัลยกรรมไว้ คราวก่อนนะครับ แต่ก็ ล้มเหลวนะครับ ร่องรอยก็ยังเหลืออยู่ นี่ครับ คลิปก่อนผมได้ตัดนะครับ ตัดเลยไอตัดให้เขาแตกใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> แตกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แตกเยอะเลยครับ เนี่ยพอเรา ตัดพร้อมกันนะครับ มันก็จะแตกมาพร้อมกันแบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะมา เป็นว่าคัดยอดคัดกิ่งแล้วนะครับ ก็กิ่งที่ไม่ใช้นะผมจะ คัดออกนะครับ เพราะว่า จะได้ทำให้กิ่งที่เราต้องใช้นะครับ มันโตนะครับ ก็อย่างเช่น กิ่งนี้นะครับ เนี่ย มันออกมาเยอะนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งเนี้ยมัน มันอยู่ชิดไปก็เอาออกครับ ตำแหน่งที่มันชิดนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ก็จะออกทั้งสองฝั่งนะครับ ตำแหน่งที่เขาชิดเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลา เราทำการ ตัดแต่งนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ชิดนะครับ เพราะว่าเรา มีตำแหน่งอยู่ตรงปลายกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ ที่มันเกินมา ครับ ส่วนฝั่งนี้ ได้ระยะอยู่นะครับ อันนี้ แตกมายอดเดียว อีกยอดหนึ่งกำลังเป็นตุ่มนะครับ กำลังเป็นตุ่ม ส่วนอันนี้ ซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ ได้นะครับ อันนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ก็ตำแหน่งยอดต่อนะครับ กิ่งหน้า กิ่งหน้าต้องใช้กิ่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่ไม่เอา อันนี้ก็ตัดออก นี่ฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงเยอะ เป็นมะขามใบปกตินะครับ ไม่ใช่ใบเล็ก นะครับ รอเขา แข็งแรงนะครับ กิ่งเปลี่ยนสีนะครับ ก็จะได้ทำการ เข้าลวดต่อไปนะครับ <coughs> กิ่งต้องเปลี่ยนจากสี เขียวอ่อนนะครับ เป็น ออกน้ำตาลนะครับ ผมถึงจะเข้าเข้าลวดเขานะครับ เพราะว่า กันเผื่อกิ่งช้ำ ถ้ามันช้ำก็ชะงักนะครับ หรือว่าอาจจะทิ้งกิ่งไปเลยนะครับ ครับผม ก็อัปเดตให้ชมกันนะครับ มะขามต้นนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ